โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROBLOX นะครับ ต้องมาเล่นเกม Map It Lurks นะครับผม หรือว่ามันแฝงตัวอยู่นั่นเองนะ เป็นเกมแนว horror อีกแล้วนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาอัดดึกๆนะครับ คือก็ก็มาอัดดึกๆอ่ะเออนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปเริ่ม begin กันเลยดีกว่า อ่ะ control เราไม่ยุ่งนะครับ เล่นเลย มีถึง chapter ห้าเลยนะ กูจะเล่นหมดไหมเนี่ย เกิดมาก็อยู่ในห้องนี้เลยทุกคน มีให้กดวิ่งด้วยครับ sprint อ่ะ อุ้ย แจ๋ว ตรงนี้กดอะไรได้ไหม โอเค อืม นี้ได้ปะวะ โอ้โห ชัดแจ๋วครับผม แม่งเอ้ย ต้องมาเล่นอะไรวะเนี่ยแม่ง ห้องท่านผู้เจริญคือห้องผมเองนะ เออ อะไรห้องของกริมวะ นี่อะไร เปิดได้ปะยังนะครับ อุ้ย โอเค เหมือนจะมีคนนะครับ แต่เราสำรวจห้องนี้ก่อน อ่า อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน ห้องกริมนะ ว้าว โอ้สวัสดีกริม นี่คือกริมเหรอเนี่ย เอาแบบแนวเนื้อเรื่องเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะ นี่กริมใช่ไหม พี่ชายเหรอ ออกไปจากห้องฉันได้โปรด เอ่อ อ้าว ทำไมอะ มาห้องไม่ได้เลย ฮะ ฮะ มาห้องไม่ได้เลยเหรอ โอเค เราไม่ยุ่งกับ เอ่อ พี่ชายเรานะครับ ใช่พี่ชายเราปะวะ เออ ชื่อกริมนะครับผม นี่ใครนี่ อ่ากดคุยได้นะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะครับ เหมือนเราจะอยู่ในบ้านนะ เออ ใช่บ้านแหละ มีให้เปิดแต่เปิดแล้วเจอไม่เจออะไรเลยนะ ไหนไปดูซิ เอ่อ Mom and Dad นะครับ ห้องพ่อกับแม่นะ นี่ห้องอะไร เอ่อ basement basement นี่ห้องใต้ดินปะ ไม่ดิ เออ ช่างมันนะครับ เป็นห้อง basement นะ เมื่อกี้นี้เราเข้าไม่ได้นะครับ อืม โอเค ไม่น่ามีอะไรละ นี่พ่อเนี่ย ฉันจะไปซื้อ เอ่อ ของ เอ่อ ฮะ Make sure you go to bed by ten what อะไร ให้ ให้เข้านอนเหรอเนาะ อ้าว อ้าว ให้เข้านอนเหรอพ่อ เอาพ่อ อ้าว แล้วก็ให้เราไปนอนนะนะ ปิดไฟด้วยสิ เออ โอ้โห ปิดไฟแล้วมืดว่ะแม่ง ไม่ปิดแล้วกันนะครับ ไป ขึ้น ขึ้นนอนดีกว่าทุกคน ขึ้นนอนได้ปะ อย่าบอกนะว่าผมต้องปิดไฟอ่ะ อ่ะ ปิดไฟ ฉันควรจะ เอ่อ ไปที่นอนแล้ว เอา เอาง่ายคือเราควรจะนอนแล้วนะ โอเคนอน ไม่หรอก เนื้อเรื่องนะครับ หืม นานี้ อะไร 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 เสียงอะไร เปิดไฟก่อน นะ อ่ะ เปิดก่อน มันคืออะไรวะ เสียงอะไร อะไร noise แปลว่าอะไรวะ หมายถึงเสียงอะไรเหรอ อ้าว กริม brother เราหายไปไหน ฮะ ไม่ใช่แอบอยู่ในตู้เหรอ เอ้า หายไปไหนหมดเนี่ย แล้วพ่อเรากลับมายังอ่ะ เฮ้ย อ้าว นี่เปิดรัวๆเลยแล้วกัน เจอกุญแจครับผม เก็บก่อนแล้วไง อะไรอ่ะ ทำไมคนอื่นหายไปไหนกันหมดเนี่ย มันจะไปได้ทางเดียวนะครับ Unlock the door Unlock เลย เปิด เปิด อุ้ยอุ้ยเอา เอา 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 เฮ้ย เอาติด อ่ะ เปิดไป โอ้โห ห้องใต้ดินชัวร์นะครับ อะไร chapter หนึ่ง exploration อันนี้คือโปรโลกเหรอ อย่าบอกนะว่านานอ่ะ อือหือ ผมว่าต้องเจออะไรใต้ดินแน่เลย อุ้ย อะไรอ่ะ Look like the machine of some sort อ่านไม่ออกครับผม เดี๋ยวแปลให้นะ Inspect อ๋อ เหมือนจะเป็นรูปปั้น ไม่ดิ เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ รูปหุ่นปะ ที่เอาไว้โชว์ของอะไรเงี้ย นี่อะไรอะ เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ something here เนี่ย อุ๊ย เอา โอ้ ว้าว นี่มันห้องลับเลยนี่ว่า งั้นเดินเลยแล้วก็ โอ้โห ทางยาวอย่านะ วิ่งไปเลย ไม่มีอะไรหรอก ผมเชื่อเว้ยว่าผีมันจะออกมาตอนแบบ แบบมีชั้นเชิงหน่อย ชั้นเชิง อุ้ย อะไร ตายหรือยัง อ้าว เอาเวรละ เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้ อะ แม่ แม่ เอาพ่อ อ๋อ เราไม่ได้ตายนะครับ กริม พี่ชายเรานะ น่าจะใช่นะครับ เอ้า กี่โมงแล้วหนอง เที่ยงคืนเหรออันเนี้ย ไปเรานอนกันเถอะครับ ได้เวลานอนแล้วฮะ อืม ใช่ เราควร go back to bed ใช่ครับผม นอนเลยครับ อืม ไงต่อ อ่า แล้วก็ตื่นมาอีกทีเนี่ยนะ แล้วผมก็ทำควร อ๋อ เหมือนวิ่งจะมี delay อู้ เหมือนวิ่ง เวลาวิ่งจะมี delay ด้วยนะครับ แบบเหนื่อยนะ อุ้ย อะไรอะ Emergency broadcast please pay attention this is not test error หรือเปล่า แล้ว แล้วตีนนี่ ตีนนี่ใครเนี่ยฮะ เปิดประตูได้ไหม ออกจากบ้านแล้วไม่ไหวแล้วอืม Cover window with object Remain inside your house เวรละ โอ้โห หนักเลย Turn off all light and remain silent เวรเลย แล้วเสียงมาอย่างนี้ ถ้าผมฟังคร่าวๆนะ ไม่ใช่ฟังคร่าวๆ คือให้ผมเดานะครับ ท่านผู้เจริญ you there? เออใช่ครับผม There is something outside มีอะไรอยู่ข้างนอก Open the door quickly โอเค โอเค ผมเตรียมเปิดเอ้ย You dead. ว้าว โอเคทุกคน ยังไม่จบคลิปนะครับ เหมือน คือ อ่า เดี๋ยวผมขอพูดอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ไปหาข้อมูลกับเกมนี้นะฮะ ก็คือผมเข้ามาเล่นเลย โดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรนะครับ มันเหมือนเป็นเกมแบบคล้ายๆ Five Nights at Freddy's นะครับ คือผมอธิบายไม่ถูกนะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้จัก Five Nights at Freddy's อยู่แล้วเนี่ย คือมัน คือ คือก็จะรู้เลยว่าแบบมันมีวิธีเล่นของมันอยู่นะครับ เพื่อที่จะผ่านไปให้ได้แบบแต่ละคืนนะ นะครับ คือผมคิดว่ามันเป็นเกมแนวประมาณนั้นเว้ย อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาต่ออีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมไปศึกษาวิธีเล่นเสร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปนู่นเลยฮะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ ก็คือผมไปดูวิธีเล่นมันแล้วนะครับ คือมันจะคล้ายๆ Five Nights at Freddy's นะครับ ไม่สิ มันเหมือนเป็นแบบให้เราเล่นตามเกมนะครับ อ่า exploration คือมันจะเป็น chapter ที่สั้นนะครับ chapter หนึ่ง ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ คนไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ ต้องไปดูวิธีเล่นมานะ ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ พอตื่นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกับไอ้รอยเท้าที่เราเจอนะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็น เอ่อ ให้เราทำตามอย่างที่บนจอบอกนะครับ คือเขาจะบอกนะครับว่าป้องกันตัวยังไงนะ ให้เรารอดจากไอ้ผีที่ผมไปเปิดประตูเมื่อกี้นะ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ ก็ ก็จะรู้นะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องเล่นอะไรบ้างนะ อ่ะ โอเค คือเดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแปลขึ้นให้นะฮะ โอเค ตรงนี้ คนที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือจะรู้เลยนะครับว่า โอเค ตรงนี้ เราต้อง อุ๊ย ตกใจ ตรงนี้เราต้องปิดไฟนะครับ อ่ะ ปิดไฟ ใครที่กลัวนะครับ ไม่ต้องปิดไฟหมดก็ได้ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะปิดไฟสักนิดสักหน่อยเล็กน้อยนะครับ อ่ะ โอเค ถ้ามีเสียงคนเคาะประตูนะครับ อย่าเปิดนะฮะ คือถ้าเปิดมันจะเป็นแบบผมเมื่อกี้นะ ตรงนี้นะครับ ปล่อยไปเลยนะฮะคือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่พ่อเรานะฮะ มันเป็นตัว เป็นตัวสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ รอสักพักนะฮะ โอเค ตรงนี้เราต้องปิดหน้าต่างนะครับ cover อ่ะ พอเราปิดหน้าต่างเรามาตรงห้องของพ่อแม่นะครับ แล้วก็ปิด อ่า ตรงนี้ ต้องปิดหน้าต่างให้หมดนะครับ ข้างล่างมีอยู่สองที่นะฮะ ที่ต้องปิด ส่วนข้างบนปิดตรงนี้ครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอันจบนะ โอเค พอขึ้นซับนะครับ maybe I can sleep แล้วก็สามารถนอนได้เลยนะ อ่า โอเค ก็จะเป็นการจบ chapter หนึ่งนะฮะ จบเปล่า ไม่จบเดี๋ยวกูจบเอง โอเค chapter สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ ถ้าผมมีแรงใจเล่นนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันครับผม